สิ่งดีๆกำลังจะมา ฉันรอคอยเธอมานาน จักรยานไฟฟ้าที่ดี ยี่ห้อดี เขาดีการันตี เธอฉันรอคอยมานาน มาถึงฉันพร้อมจะให้บริการ ฉันจะดูแลและให้คำแนะนำ การใช้งานให้เป็นเพื่อนที่ดี บนถนนเราต้องเดินทางไปกันทุกวัน มีเพื่อนคู่ใจไปไหนไปกัน ไว้ใจได้ถ้าเป็นที่ดี จักรยานไฟฟ้าแบบนี้ เธอฉันรอคอยมานาน มาถึงฉันพร้อมจะให้บริการ ฉันจะดูแลและให้คำแนะนำ การใช้งานให้เป็นเพื่อนที่ดี บนถนนเราต่างเดินทางไปกันทุกวัน มีเพื่อนคู่ใจไปไหนไปกัน ไว้ใจได้ถ้าเป็นที่ดี จักรยานไฟฟ้าแบบนี้
ใช้งานจริงครับ ทีดี <laughs> ทดสอบสนามจริง สนใจทักมานะครับผมจัดส่งทั่วประเทศได้นะฮะขนส่งตามจริงฮะ เราไม่คิดบวกนะครับ ก็ น่าเอาไว้ใช้งานมากนะคุณภาพนะครับจักรยานทีดี ดูนะครับ ไปละ
ออกเดินทาง
โอเค
ไปกับทีดี เกียร์3เลย
เกียร์สาม โอเคนะครับ ก็น่าใช้นะครับผมใช้ได้ วิ่งข้าวเลยนะครับ ก็โอเคนะ เด็กๆก็ใช้ได้นะครับ เด็กได้เอา ระยะ กิโลแล้วได้ยิน เวลาเราปรับได้นะครับ ไปเลี้ยวที่เกี่ยวกับ ไฟปัญหาครับ โอ้โหสุดยอดขับนิ่ม ชาร์จแบตแล้วก็วิ่งได้นานฮะน่าจะ เกิน20 กิโล ตามจริงนะดูสเปคนิดนึง นี่ก็มอเตอร์350 วัตต์
ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งไวสูงสุด
เอาละ ดังแบบระยะไกลนะครับ ยอด พร้อมจำหน่ายนะครับ